บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกัง กมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิติปัสสเน มิคาทะเย ตัลละโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ <coughs> เสวิตัพพาโยจายัง กามะกสุ ขันลิกานุโคหิโน คัมโมโปถุชชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโตจายัง อัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตตสันหิโต เอเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพายะสังวัตติ กตมา จะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพายะสังวัตติอมายเววะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยทีทังสัมมาสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพายะสังวัตติ <coughs> อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุก ขาราชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโมทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยิ ยัมปิจังนะภวติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะ ปัญจุปานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหตาตันละตันลา พินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสส วิราคะนิโรโทจาโคปนิสสโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรคทามินีอริยสัจจัง <coughs> อายะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัปตันติเม ภิกขเวปุพเพปนุมุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิป ปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังป หินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจ จัง สัจจิกาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรคทามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิ ตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริย สัจเจสุ เอวันติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุ วิสุทธังอโหสีเนวตาวาหัง ภิกขเว สเทวะเกโลเกสมาลเกสพมะเกสัตพามะนิยาปชายะสเทวมนุสสายังอนุตตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติ ปริวัฏฐัง ทวา ทสากาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสัสพามนิยาปชายะ สเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงสัม อภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิ อกุมปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาตินัตถิธานิปนุปนัพพโวติ อิทมะโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนะเวยากรัมสมิง พันยมานีอายสมัตโตโกธัญญสสะ วิระชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุปทปาทิยังกินจิสมุทธมะยังธัมมัง สัพพันตัง นิโรธมันติปวัตเตติจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควาภาราณสียังอิติปัสสนีมิคาทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปริวัติยังสัมมนีนวา ภาวะเนวะ เทเวนะวามาเรนะวาภุ วาเกกิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาธิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวสา สัตตมนุสสาเวสุงตาวติงสานัง เทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงตุสิตาเทวานังสัทธังสุตวา นิมารตีเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิมารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะนิมามิตววัตตีเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ปะนิมมิตวสวัตตีนังเทวาสัทธังสุตวา พัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิติปัสสนีมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสัมมเนนะวาภาวเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะวาพามุนาวาเกจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะ เตนะ มุหุต เตนะยาวะ ธัมมะ โลกาสัทโธ อัพภุคัจขัตติขัจฉิ อยัตอายัญจะทะสหหัสสีโลกธาตุกัม สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกทัญโยอัญญาสิวัต โพโกทัญโยติอหิหิหัง อายสมินโตโกทัญญัสสะ อัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสิติ